มาเจอแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้ว สาวขับ Z800 นี่
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Pienso con mi bom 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 bom. Pero tu golpe te da el duro. Me llama, vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้เคโตมีนัดกับสาวนะครับ ซึ่งเป็นสาวขับ Z800 นะครับ วันนี้ผมจะไป ขับไปทำงานนะครับ ขับเจ้างูเขียวไปทำงานพร้อมกันกับสาวขับ Z800 นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์น้องเขาตอนที่ถึงโรงงานแล้วนะครับ ว่า ความเป็นมาเป็นไปยังไงถึงได้มาขับบิ๊กไบค์นะครับแล้วหน้าตาน้องจะสวยขนาดไหนเป็นยังไงน่ารักขนาดไหนครับ เพื่อนๆรอติดตามชมได้เลยนะครับ โอ้มาเจอแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดี ไปกันเลยไหม แค่ท่าขับก็เท่แล้วนะครับ ผู้หญิงครับ ผู้หญิงขับไม่มีเสน่ห์จริงๆไง นี่จังหวะมุดก็ไม่ธรรมดานะครับนี่ เห็นเป็นผู้หญิงขับอย่างนี้ ขับมุดอะไรนี่เฟี้ยวเลยนะครับ นี่ อยากไปออกทริปด้วยจังเลยเนี่ยแบบเนี้ย น้องเขาขับคล่องมากนะครับ ขับมาทำงานทุกวันครับ เดี๋ยวไปถึงโรงงานเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ให้ฟังนะครับเพื่อนๆว่าที่มาที่ไปทำไมน้องเขาได้ไปขับบิ๊กไบค์นะครับทำไม Z800 คันนี้มายังไงนะครับว่า เป็นคนที่ชอบขับบิ๊กไบค์หรือว่า ยังไงนะครับเราลองมาดูกันนะครับ ว่าถึงโรงงานเดี๋ยวจะสัมภาษณ์น้องเขา ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย เท่าที่เห็นในแถวชลบุรีนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับ หรือว่ามีที่อื่นก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเท่าที่ผมเห็นก็คือมีน้องเขาคนเดียวนะครับ ที่ขับ Z800 แล้วก็ขับเป็นประจำด้วย เห็นขับมาโรงงานบ่อยนะครับ นี่มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้ว สาวขับ Z800 นี่ โอเคนะเพื่อนๆเราก็มาถึงโรงงานกันแล้วนะครับนี่คือหน้าตาของสาวที่ขับ Z800 นะครับเป็นยังไงบ้างนี่น่ารักเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะ
<chuckles>
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจิ๊บค่ะ
อ๋อชื่อจิ๊บนะครับอันนี้ขับ
จิ๊บ
Z800 มาทุกวันไหมครับ
ก็อาทิตย์หนึ่งมาประมาณ 3-4 วันอะค่ะ
มาถือว่าเกือบทุกวันนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่
ขับ Z800 สนุกไหม
สนุก ขี่สนุก
อืม
เพราะว่ามันไปได้เรื่อย ๆ อะ
อืม
ใช่ค่ะ ไปได้เรื่อย ๆ
ชอบเลยเนาะบิดเร่งบิดติดมือเลยใช่ไหมครับ
ชอบ ใช่แต่แค่เขาไม่มี ABS ไม่มีอะไรอย่างงี้ คือต้อง save ตัวเอง
อืม อืมอันนี้ Z800 ปีไหนนะครับ
ปี 2015 ค่ะ
ปี 2010รถคันนี้ขับมากี่ปีแล้วครับ Z800
เพิ่งซื้อมาปีที่แล้ว
อืม
ช่วงก่อนโควิด <chuckles>
ซื้อมือสอง
ประมาณใช่ค่ะ ซื้อมือสองมา
ซื้อมือสองมา ราคาเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นก่อนโควิดประมาณ 200,000
220,000
ใช่
อืม ดาวได้ดาวอะไรไหม
ดาวน์ค่ะ วางดาวน์ไปประมาณ 44,000
อืม
เบ็ดเสร็จจบได้คันนี้มาประมาณ 50,000 กว่าบาท
อืม
แล้วเป็นผู้หญิง ใช่ เป็นผู้หญิงซื้อ
ครับ
ก็จะผ่อนถูกกว่าผู้ชาย
อ้าวเหรอ
ดีทางนี้ ดีอย่างงี้ ใช่ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงซื้อค่าเลี่ยง ค่าประกันมันจะถูกกว่าเป็นผู้ชาย เพราะว่าเราค่าความเสี่ยงน้อยกว่า
อ๋อ อืมอันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เพิ่งรู้เลยนะครับ
ใช่ ๆ
คราวหน้านะครับเพื่อนๆ <laughs> ถ้าใครซื้อมือสองให้แฟนเป็นคนออกนะครับนี่ความรู้ใหม่เราหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผู้หญิงค่าเลี่ยงประกันหรือว่าอะไรถูกกว่าผู้ชายนะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ เวลาไปผู้หญิงเอาไปเลย <laughs> เพราะรถเป็นของผู้หญิง
เออ
<chuckles>
เออ เอออันนี้ก็น่าคิดนะครับถ้าออกชื่อแฟนเนี่ยเวลาไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยแฟนยึดนะครับ <laughs> โอเคครับน้องกิฟเดี๋ยวพี่ขอดูอะไหล่แต่งนิดหน่อยนะครับอะไหล่แต่งนิดหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ อันนี้
อืม
ท่อ
อัน
ไฟทอสมากับรถ
นี้ท่อไฟทอสมากับรถ
ใช่ค่ะรถใหม่
มีอะไรที่แต่งเพิ่มไหมครับ
มีมือคลัตช์
มีมือคลัตช์
ของ เอ้ยมือคลัตช์ดูฝั่งนี้ของ TWM
TWM นี่ครับ
ใช่
ผู้หญิงแต่งรถนะครับนี่เพื่อนดูนะครับ นี่ไม่ธรรมดานะครับมือคลัตช์
ปั๊มเบรกของอดีลิน
ปั๊มเบรกอะดรีลีนนี่รู้ใส่ปั๊มบนด้วย
ใช่
นี่การ์ดแฮนด์
ก็ การแทนของ TWM
เนี่ยกันสะบัด
ค่ะสะบัดอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าซื้อช่วงที่แบบว่าเราต้องใช้เพราะ
เหรอ
Z800 เป็นรถที่หน้าเบา
อืม
ถ้าเปิดคันเร่ง เผลอเปิดคันเร่งปุ๊บมัน
มันจะสะบัดหน้าเบา
ลอย ข้างหน้าใช่ใช่ก็เลยใส่กันไว้แต่ว่าไม่ได้ใช้งานแบบมันก็ช่วยได้นะ
หน้าไว เออมันช่วยได้เยอะนะครับมีประโยชน์เยอะ
ช่วงแบบว่า
มันถึงเวลาตกหลุมตกอะไรเนี่ยยิ่งรถหนักๆนี่เอาไม่อยู่นะครับ
ใช่ใช่ ใช่
เท่จริงๆครับนี่ครับเป็นเสน่ห์นะครับเสน่ห์ของวงการ biker นะครับผู้หญิงขับนะครับ นี่จอดคู่กับงูเขียวนะอันนี้แรดอันนี้แรด อันนี้งูเขียว <laughs> อันนี้ฉายาตั้งเอง <laughs> งูเขียว เออนี่ครับจอดคู่กันเลยนี่ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ น้องจิ๊บ Z800 นะครับ วันนี้เราขับมาทำงานด้วยกันนะครับ เป็นยังไงบ้างบรรยากาศนะครับ เป็นเสน่ห์ของหญิงเดี๋ยวทริปหน้าถ้าน้องเขาว่างนะครับเดี๋ยวผมจะลองแอบชวนไปออกทริปด้วยกัน <laughs> นี่ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ รอติดตามชม สำหรับเพื่อนๆที่ อยากติดตามน้องจิ๊บเนี่ย สามารถติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
ทาง Facebook ได้ค่ะ
Facebook ชื่อว่า
ชื่อ เจจิ๊บแล้วก็ตีรัตน์เป็นภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวผมแปะลิงก์ วาร์ปเดี๋ยวผมแปะวาร์ปไว้ใต้คลิปนะครับนี่ <laughs> โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ผมกับน้องจิ๊บก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ